ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบปะครับ ซอยกุ้งครับพาพี่น้องมาเลาะกินข้าวนะครับ อยู่น้ำห้วยน้ำหอง เอาบรรยากาศ ตรงไร่ตรงนามาฝากพี่ฝากน้องครับ ปีหกเจ็ดครับเพิ่งได้คลิปที่สอง ลงช่อง ในก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับช่อง YouTube ครัวแสงสีชาแนลให้ ซอยกุ้งนำนะครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศ การตึกแหครับกินข้าวกินน้ำ กินน้ำหวยน้ำหอง มาฝากพี่ฝากน้องครับจังไดก็ฝากติดตามนำนะครับ
บ้านนึงอาจจะไปบ้าน บ้านบ้าน บอกว่าบ้านเดือน มันหันบ้านถึงไปไปยัง ช่วงนั้น
ปลาขี้เดือดครับ ปลาขี้เดือดตัวใหญ่ๆ ปลาคอปลาเข็งสิต้มกับสิปิ้ง บรรยากาศท้องทุ่งนา ปลายาง จักเดียว ต้มปลาคอใหญ่ครับ พี่น้อง ยอดครับ
นี่สามทุ่ม
น้ำใสใจจริงครับ
สามทุ่มกว่าๆนี่ละเออเขาเปิดเปิดเบิ่งโทรศัพท์เอาคือมีห่อนะวะเจ้าของมา
บรรยากาศ
ลงลงโทรศัพท์มันก็ได้สิบกว่านาทีนะ คือนอนแมนแต่เว้นแต่เฮียนนี่เจ้าของวะ
เด้อครับพี่น้อง
อืม
เอาละครับ เหตุการณ์ระทึกใจ นายพุ่มว่าตำของไงครับซ่อนแหแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับ
น่าน่าวนวนวนน้ำมันปกคน ตอนนี้ละวน
ลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้บ่ เป็นกำลังใจครับติดตามครับ งมแล้วครับ พ่อเราพุ่ม เอาละครับไหนล่ะ เบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้ พี่น้องปลาคอใหญ่ครับ ท่านแหเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่คือปลาห้วยปลาธรรมชาติครับเอาขึ้นมาพี่ครับ อืม ใส่ประมาณโลครับ ใส่ประมาณโล ซ่อนแหครับ การเลย บรรยากาศครับ
ไปกับฟอยได้แล้วบ้านก็จะสิวานยามได้แห
นายพุ่ม นายพุ่มครับเขาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มันเป็นปลาธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ได้เหียบ้านเด้อ
นั่งกินข้าวแล้วครับพากระโล่งครับ เฮ็ดกักอยู่มาถึงเครื่องครับกักประมาณหนึ่งส่วนสาม บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาครับอยู่ห้วย บ้านเฮา บางคนแหกับว่าท่านเปียกอยู่นะครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเอาไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อน วันนี้ก็เอาบรรยากาศบ้านๆนะครับของพี่น้อง ในการทำมาหากินตึกแหน้ำห้วยน้ำหองนะครับ เอาบรรยากาศบ้านๆแบบ เรียวๆนะครับมาฝากบรรยากาศกินข้าวกินน้ำ แบบมิตรภาพของคนอีสานบ้านเฮานะครับ จะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องครัวแสงสีชาแนล นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ซอยกุ้งน้ำนะครับก็จะเอาบรรยากาศ บ้านๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ วิถีคนอีสานหาอยากหากินแบบใด นะครับตกปลาเฮ็ดอาหารนะครับ คลิปต่างๆที่ของทึกแหนะครับก็จะถ่ายเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ จากในสถานีกับพี่น้อง ลำลำรวยๆทุกคนทุกคน นะครับลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
กูจนขีดเตเล่มุนเละๆเลย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
น้ำใส่นั่นเพี้ยน